พระโมคคัลลา พระสารีบุตรทำไมพระพุทธเจ้าจึงได้เลือกเอาเป็นพระอุปถากซ้ายขวาของพระพุทธเจ้า พระโมคคัลลาพระสารีบุตรทำไมพระพุทธเจ้าจึงได้เลือกเอาเป็นพระอุปถากซ้ายขวา ของพระพุทธเจ้า พระโมคคัลลาพระสารีบุตรนี่ไม่ใช่พระอุปถากพระพุทธเจ้านะผู้อุปถากพระพุทธเจ้าคือพระอานนท์ แต่เป็นพระอัครสาวกซ้ายขวา ก็เหมือนผู้ช่วยซ้ายผู้ช่วยขวานั่นแหละ เพราะว่าพระโมคคัลลานะกับพระสารีบุตรเนี่ยมีความสามารถเหนือกว่าพระองค์อื่น พระสารีบุตรนี้มีความสามารถในทางปัญญามีความเฉลียวฉลาดในการแนะนำ ผู้คนหรือหมู่ภิกษุมาก มีความเฉลียวฉลาดที่จะซอกแซกแนะนำ กุศโลบายต่างๆนานา นี่พระพุทธเจ้าจึงยกย่องเป็นอัครสาวกเบื้องขวา ส่วนพระโมคคัลลานั้น เป็นผู้มีความสามารถในทางอิทธิฤทธิ์ที่จะปราบ ความดื้อรั้น หรือความเป็นมิจฉาทิฏฐิต่างๆเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงยกย่องหรือตั้งไว้ในที่อัครสาวกเบื้องซ้าย ก็เรียกว่าเหมือนกับมีฝ่ายบุญฝ่ายบู๊แต่ไป อยู่ทั้งฝ่ายขวาฝ่ายซ้าย แต่ผู้อุปถากพระพุทธเจ้าเนี่ยคือพระอานนท์พุทธอนุชา เป็นอย่างนั้น พระอานนท์นี้เป็นผู้ที่อุปถากพระพุทธเจ้าได้เหมาะมาก มีความเฉลียวฉลาดในการอุปถากพระพุทธเจ้ามาตลอด ชั่วชีวิต ของพระพุทธเจ้าจนกระทั่งพระพุทธเจ้านิพพาน แล้วพระอานนท์นี่มีความเคารพพระพุทธเจ้า อย่างมาก กิจอันใดที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้านี่พระอานนท์ทำอย่างสมบูรณ์ที่สุด ไม่มีส่วนใดขัดตกบกพร่อง ไม่มีส่วนใดที่จะให้ตำหนิติเตียนได้เลยนี่เรื่องเป็นเรื่องอุปถาก ส่วนพระสารีบุตรนี้เรื่องว่าปัญญานี้มากมายไก่กอง ที่จะแนะนำ บอกกล่าวต่อภิกษุ มากมาย ภิกษุ อื่นๆที่ ไปกราบลาพระพุทธเจ้าจะไปเที่ยวธุดงค์กรรมฐานต่างๆจะไปประกอบความภาคความเพียรต่างๆนี้ พระพุทธเจ้าจะถามเลย ว่าเธอได้ไปลาพระสารีบุตรแล้วหรือยัง พระท่านบอกว่ายังเธอจงไปลาพระสารีบุตรเถิด ผู้เปรียบเหมือนแม่นมของเธอ คือเป็นแม่เลี้ยงนางนม เมื่อพระไปกราบลาพระสารีบุตรพระสารีบุตรจะแนะนำกุศโลบายต่างๆในการไปประกอบความภาคความเพียรในการไปสถานที่นั้นที่นี้นี่มากมายไก่กองเนี่ยพระสารีบุตรเป็นอย่างนั้น ส่วนถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ที่พระแก้ไม่ตกนะหรือมีเรื่องมีราวต่างๆอะไรต่ออะไรเนี่ยมีการเบียดเบียนอะไรต่ออะไรต่างๆ พระพุทธเจ้าก็จะใช้ พระโมคคัลลานี่เป็นผู้ไป ปราบหรือผู้ไประงับ เรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นให้สงบระงับได้ด้วย พระโมคคัลลานี้ เพราะนั้นหน้าที่ต่างๆกันเพราะมีความสามารถต่างกันพระพุทธเจ้าจึงทรงวางหน้าที่สำหรับบุคคลองค์นั้นองค์นั้นตามความสามารถ ของผู้นั้น เพราะนั้นการใช้งานคนเนี่ย เหมือนกับพวกเราอยู่ในหมู่ในคณะนี้มีอาจมีลูกน้องที่เราจะอยู่ที่เราจะปกครองมากมายไกลกองถ้าเราวางงานเรามอบหมายงานให้เหมาะควร ต่อบุคคลผู้นั้นต่อความสามารถของบุคคลนั้นแล้ว งานต่างๆที่เรามอบหมายก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยความเรียบร้อยแต่ถ้าเรามอบหมายงาน ให้บุคคลที่ไม่เหมาะสมต่องานนั้นอาจจะทำให้งานนั้นเสียหายแล้วก็กระทบกระเทือนมาถึงเราผู้มอบงานนั้นก็ได้ เพราะนั้นการมอบงานนี้จึงเป็นความสำคัญอันยิ่งใหญ่ที่เราจะต้องมีความฉลาดในการเลือกบุคคล ในการมอบงานต่อบุคคลนั้นๆนี่ก็เป็น ความสำคัญอันหนึ่งนะในการอยู่ร่วมกันในการมอบหมายงานซึ่งกันและกัน